โอ้ อยู่ร้านรำไรนะครับ ตรงแถวทองอ้อมนนท์นะ ดีมากเลยตรงนี้เดี๋ยวมานั่งถ่ายรูปได้ โอ้ดีอ่ะ วันนี้ฝนมันตกไปแล้วเนาะ
อุ้ยป่าเบ้งเลยอะ
โอ้โห
ตีไม่ลอง
อร่อยใช่ไหมแม่ มีดอกไม้ด้วย
ผสมยี่สิบ
อ๋อ ยี่สิบบาท อ๋อ เป็นขนมปังผสมกับอาหารปลานะ ให้ไปเลย
หนึ่งกิโลเมตร
นี่ไงดอกไม้เหลืองๆยังอยู่
เออมันขึ้นใหม่หรือเปล่าคราวที่แล้วเรามานานแล้วนะ
อ๋อเคยผ่านมาแล้วใช่ไหม
ก็คือตรงคลองอ้อมไงแม่ อ่า
อ๋อ
มันก็คือซอยเดียวกัน
อ๋อ
เออ ไม่มีรถ
มีรถคันหนึ่ง
อีกสองร้อยเมตร เลี้ยวซ้าย
เจ้าของ
ฝนมันตกด้วย
จอด
ไม่ใช่ ไปสิไปก่อน ยังไม่ถึงทางเลี้ยว จะตกหลุมหรอก นี่ไง นี่ไงเนี่ยถังขยะสีเหลือง
ไม่แล้วมันจอดตรงไหน
ไม่ มันต้องเข้าไปสิ เนี่ยแหละ รูเนี้ยแหละ
โอ้ย มีน้ำ
สรรหาจริง
โอ้โห
สุดยอดแล้วล่ะ
สรรหากิน
สุดยอดตาตั้มละ
แม่บอกสรรหา
ดันดนสรรหา
ดันด้นเข้ามา
มีรถด้วยอ่ะ
มีรถด้วยอ่ะ
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
รำไรโอเพน
ต้องหาที่จอดกันแถวนี้นะ
ทางเข้าร้านรำไรโอ้ยมีคนมา
นี่แหละมีคนนะ มาไม่ได้นะเนี่ย
อืม
ดันด้นมาเนาะ
จอดฝั่งไหนดี
ฝนตกอยู่วะเนี่ย
ยังไม่เห็นร้านเลยนะ
ร้านรำไรนะครับ มีที่จอดรถเยอะเหมือนกัน ก็โอเคอยู่นะ สักสิบคันสิบกว่าคันได้นะครับ เดี๋ยวเข้าไปก่อนก็ได้
น่าจะมีทางบอกเนาะ
เข้าไปก่อนก็ได้ เพราะตรงนู้นมันเหมือนเข้าทางนู้นเลย แต่ถ้าเกิดไม่
นั่นไงมันเขียนป้ายอยู่ฝั่งเลี้ยวซ้ายนั่นน่ะ
ไหนไหน
อ๋อเนี่ย
เนี่ยเหรอ เนี่ยเหรอ
ซ้ายมือเออ
รำไรนะครับ เลี้ยวซ้ายนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะเชิญค่ะ
สวัสดีครับ ซ้ายนะครับ <laughs> ขอบคุณครับ
หมูสะเต๊ะมีลูกชิ้นนะคะ
ขอบคุณครับ นั่งไหนดี
สะเต๊ะย่างใหม่ร้อนๆเลยค่ะ
<laughs>
เดินมาแม่งเด่นที่สุดอะ
แบบว่าไม่มีน้ำตาล
อืม
อันนี้เนาะ
เฮ้ยบรรยากาศดีนะเพราะว่าวันนี้ฝนมันตกด้วย <laughs> มันก็เลยแบบชุ่มชื้นชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำ โอ้ อยู่ร้านรำไรนะครับตรงแถวทองอ้อมนนท์นะ ดีมากเลยตรงนี้เดี๋ยวมานั่งถ่ายรูปได้ สวยเลยอ่ะ
เออแต่ว่ามันเปียก
วันนี้มันแฉะไปหน่อย
ระวังลื่นด้วยนะ
เดี๋ยวเดินมาดูหน่อย โหดีอ่ะวันนี้ฝนมันตกไปแล้วเนาะ
อุ้ยป่าเบ้งเลยอะ
โอ้โห
หวานยี่ห้า
วันยี่ห้า ตีตีตีออกที
เอานี่เอานี่เอานี่ไม่เอา
ของลูกค้าเป็นสองร้อยสามสิบบาท
เอ๊ะเดี๋ยวตะกี้เขาสั่งเปียกปูนได้ปะ
มีด้วยค่ะ
อ๋อโอเค
ตีเอาขนมอะไรบ้างยังมีขนมเมื่อกี้สั่งเปียกปูนไปอันหนึ่งนะ
ไม่เอาแล้ว เออ
เนี่ยแม่มาดูเนี่ยแมว
อะไรอ่ะ
แมวนอนอยู่
แมวจริงป่ะ
แมวเขาใส่ไอ้คอเป็น เหมือนใบไม้แมว
แมวจริงเหรอ เหรอ
ใช่
เออใช่ เขาเลี้ยงไว้
เห็นว่าแมว
แมว
แมวนอนอยู่
อุ้ยแมวตัวเบ้งอะนะ
อืม
อ้วนมากเลย
อ่าเดี๋ยวผมพาเดินดูบรรยากาศสักรอบนึงนะครับก็จะมีโต๊ะเล็กโต๊ะใหญ่อย่างนี้เป็นโต๊ะยาวนะมาได้หลายๆคน เนี่ยตรงนู้นริมริมแม่น้ำดีกว่าริมคลองดีกว่านะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็นบ้าน ไม่รู้บ้านเจ้าของต่อจากห้องน้ำนะไปทางนี้นะเดินออกทางนี้นะครับ เนี่ยตรงนี้ก็ร่มรื่นเมื่อกี้ผมเดินมาทีแล้วแบบเอ๊ะยังไงดีก็เลยเดินเข้าไปข้างในดีกว่ามันที่นั่งจะดีกว่า ตรงนี้ก็เหมาะมามาหลายคนนะครับ
ยังไม่ได้ดูเลย
อ่าก็ได้เป็นเปียกปูนโอ้เปียกปูนน่ารักเนี่ยนะหน้าตาดีแต่จานนี้ห้าสิบบาทก็ราคาระดับหนึ่ง
ชิ้นละ
นี้ชาเขียวนะ อเมริกาโน่ของผมแล้วก็เอสเปรสโซ่นะครับ
ชิ้นละเก้าบาท
อ่า มีก๋วยเตี๋ยวมาขายนะครับ
นึกถึง ตั้มตอนแม่เด็กๆบางนกแขวกอ่ะจะมีก๋วยเตี๋ยวแบบนี้มาขาย แต่สมัยก่อนใช้พายเรือนะ แม่กลอง ตีไม่ลอง
อร่อยใช่ไหมแม่ มีดอกไม้ด้วย
โอ้ดอกไม้ออกแล้วดอกไม้ไม่น่าจะ ดอกไม้น่าจะตกแต่ง เฉยๆ
อันนี้ เขามีให้อาหารปลาด้วย อันนี้เท่าไหร่
มีขนมปังผสมยี่สิบ
อ๋อ ยี่สิบบาท อ๋อ เป็นขนมปังผสมกับอาหารปลานะ ให้ไปเลย อิ่ม
โห
ๆเยอะ
หิวเหรอลูก
หิว อันนี้เดี๋ยวเราต้องยกไปไปเก็บให้เขานะครับ ตรงนี้
มันจะมีจุดทางออกนะครับ
จะเป็นเหมือนถังขยะที่เก็บ
อ้าว
แต่นั่งตรงเนี้ยดีนะ
เนี่ย
โป่ง
ใช่ตรงนี้น่าจะโอ
ตรงนี้ดี
แต่ว่า ตะกี้มันมันมีคน
นี่มีคนนั่งอยู่
เห็นวิว
ต้องแยกอะไรให้เขาปะ มีเศษอาหาร
คืออะไรวะ อ๋อ
อันนี้อะไรแก้วพลาสติก
ก็ดี
น้ำทิ้ง น้ำแข็งก่อนนะ แก้วทิ้ง ใส่เลย ไอจานนี่เขาทิ้งเลยเหรอ
ฮะ
จานนั้นเขาทิ้งเลยหรือเปล่า ที่วางภาชนะ จานเค้ก วางไว้ตรงนี้ โอเค
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
โอเคครับ เรียบร้อยนะ เราผมก็นั่งนี่ประมาณสักชั่วโมงนิดๆได้นะ ก็พักพักเย็นๆนะ แต่วันนี้มันเหมือนฝนมันตกมันก็เลยแบบอบๆอ้าวๆนิดนึงนะ เนี่ยก็แค่นี้เองที่จอดรถ เดินมาตรงป่ากล้วยเนี่ยนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ ยกขวาครับ
เนี่ยมีคนมาด้วย
เนี่ย คนมา
เชิญเลยจ้า คาเฟ่นี้เป็นของคุณ